มิเกล อาร์เตต้า เฮดโค้ชอาร์เซนอลชอบวิธีการเล่นของ มาร์ติน โอเดการ์ด ในเกมชปล.ลีกเฟสปราบโอลิมเปียกอสไปด้วยสกอร์ 2-0 เมื่อวานนี้ เพราะมีอิสระมากในการจัดสรรเกมรุก บอกนี่คือสิ่งที่เขาอยากให้เห็นจากกัปตันหวังว่าจะงัดออกมาอีกเรื่อยๆ โอเดการ์ดแจ้งเกิดกับปืนใหญ่ ในบทบาทจอมทัพเด่นเรื่องวิสัยทัศน์ และการมองทะลุช่องแบบคมๆ และวิ่งทำทางเชื่อมบอลให้กับเกมรุกได้อย่างราบรื่น อย่างไรก็ตามแข้งนอร์เวเจียนเซฟขึ้นมารับหน้าที่เป็นกัปตัน ไหนยังจะเจอปัญหาบาดเจ็บรบกวนต่อเนื่อง และทำให้แววความเจ๊งแดนกลางถูก เดแคลน ไรซ์ บดบัง กระทั่งแมตช์ที่เอมิเรตส์สเตเดียม คืนวันพุธแข้งวัย 26 ปีได้อิสระในการสร้างสรรค์เกมรุก และมีส่วนร่วมกับทั้งสองลูกที่ทำให้ทีมได้ จนอาร์เตต้าตบขาขาดบอกนี่คือโอเดการ์ดที่คิดถึง เรื่องนั้นไม่ได้สร้างความกดดันใดๆให้กับเขาเลย ในเมื่อหมอนั่นมีจุดแข็งฐานะตัวขับเคลื่อนเกม ในแบบที่นักเตะส่วนใหญ่ไม่สามารถทำได้ ผมเปิดอิสระแก่เขาอย่างเต็มที่ในการลองความสำเร็จในเกมป้องกันคู่แข่ง และอนุญาตให้จ่ายบอลเสี่ยงและลองเคลื่อนที่หาวิธีเปิดช่องสร้างเกมรุกเข้าไป ซึ่งเขาก็ทำแบบนั้นมาแล้วในสองเกมหลังล่าสุด เขาได้รับอนุญาตลุยไปข้างหน้าอย่างเต็มที่ เล่นด้วยอิสระ เค้นระดับคุกคามคู่แข่งอย่างเต็มที่